เนี่ยก็เพราะว่าเรื่องธรรมเรื่องวินัยเนี่ย ถ้าจะพูดถึงอยู่ในคัมภีร์นี่บัญญัติไว้เลยนะ เขียนไว้เลยนะอยู่ในคัมภีร์นี่นะ ว่าพระวินัยเนี่ย คืออายุของพระพุทธศาสนาว่างี้นะ นี่ในคัมภีร์ที่เขียนไว้เนี่ยพระวินัยคืออายุคือพระวินัยของพระนี่คืออายุของพระพุทธศาสนา ถ้าวินัยตั้งอยู่ พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่ บันทึกไว้งั้น แต่พวกเรานี่ไม่เข้าใจไงพวกพระเรานี่นะ เนี่ยก็พ่อจึงไม่ลงใจนั่นแหละพ่อแม่ครูอาจารย์และหมู่คณะนี่ก็เรื่องนี้นะ ก็ไหนบอกว่าพากันเรียนมากนี่ใช่ไหมล่ะ ก็บอกอย่างชัดแจ้งอยู่แล้ว ว่า พระวินัยนี่คืออายุของพระพุทธศาสนา เมื่อพระวินัยตั้งอยู่พุทธศาสนาก็พระพุทธศาสนาก็ตั้งอยู่นะ เมื่อพระวินัยไม่ตั้งอยู่พระพุทธศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่นะลูกนะ อันนี้เรานึกนึกนึกถึงตอนไม่น่า <coughs> ช่วงที่ เราอยู่ป่านี้มันจึงอลังการงานสร้าง